สวัสดีครับ ช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ พบกันอีกเช่นเคย วันนี้พาเพื่อนๆมาอัปเดตไก่ที่อยู่ในฟาร์มของเรานะครับ ว่า ตอนนี้เรามีไก่อะไรนะครับ ที่สำหรับจะแบ่งให้เพื่อนๆได้นำไปเลี้ยงกันนะครับ ก็ช่วงที่ผ่านมาก็เกิดวิกฤตน้ำท่วม เราก็เลยไม่สามารถจะ เพาะไก่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ วันนี้มีไก่เหลืออยู่ไม่มากนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจก็ลองติดต่อมาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ จะเป็นไก่รุ่น2เดือนนะครับ2เดือน นี่ครับเป็นไก่รุ่น2เดือนที่ เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ประมาณ 3 4 5 6 7 ประมาณ11ตัวนะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีผู้อยู่ ชัดเจนอยู่ประมาณ น่าจะ2ตัวอยู่นะครับ ตัวผู้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น ตัวเมีย มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ประมาณผู้3ตัวที่เหลือก็จะเป็นตัวเมียนะครับ นี่ครับเป็นไก่รุ่น2เดือนนะครับ ก็ อายุไล่ๆกันอยู่ประมาณ1สัปดาห์นะครับ ตัวใหญ่นั่นก็จะ2เดือนกว่าแล้วนะครับ ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ2เดือนกว่า ตัวเล็กก็คือรุ่นถึง2เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆเลยนะครับ ไก่รุ่น2เดือนของชุดนี้นะครับ เป็นไก่ที่มาจาก2สายพันธุ์นะครับ ก็คือไม่ใช่2สายพันธุ์นะครับ2พ่อแม่พันธุ์นะครับ ชุดนี้นะครับก็ ถ้าเพื่อนๆนำไปเลี้ยงสามารถซื้อ2ชุดเอาไป เลี้ยงป้องกันเลือดชิดได้นะครับ ตัวนี้เป็น2พ่อพันธุ์2แม่พันธุ์เลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ก็แยกออกก็จะประมาณ เห็นไหมครับ ก็จะมีตัวที่ขนออกค่อนข้างจะ สีขาวๆแบบนี้นะครับเป็นขนอ่อน แล้วก็นี่ครับสีออกเหลืองๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมานะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ ของ Facebook ไว้ให้นะครับ ลิงก์ของเพจ Facebook ไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ ครับเป็นรุ่น2เดือนที่ค่อนข้างจะ สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ สวย alert ทุกตัวนะครับ ก็ไก่เบตงของฟาร์มเรานะครับ เป็นไก่ที่ไม่ได้ทำวัคซีนเลยนะครับ ตั้งแต่เราเลี้ยงมานะครับ 2-3 ปีนะครับ ไม่เคยทำวัคซีน ไก่ที่อยู่ในนี้นะครับ เพราะว่า เราต้องการให้ไก่เขามีภูมิคุ้มกัน ในตัวเอง เราก็เลย เลี้ยงแบบไม่ต้องมีวัคซีนเลยนะครับ ให้พ่อแม่พันธุ์เขาสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็ถ้าเราสามารถจัดการระบบการเลี้ยงที่ดีได้ เราก็จะสามารถเลี้ยงไก่เบตงให้รอดได้นะครับ ซึ่งวิธีการเลี้ยงเดี๋ยว ลองไปดูนะครับ ในช่องไก่เบตงหลงทุ่งนะครับ เรามีวิธีการเลี้ยงสอนไว้อยู่แล้วนะครับ ลองเข้าไปดูแล้วก็ศึกษาดู ถ้าท่านไหนสนใจจะเลี้ยงนะครับ ลองเข้าไปดูก่อน ถ้าท่านพร้อมที่จะเลี้ยงก็ ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ชุดนี้นะครับยอมรับเลยว่าสวยมากนะครับ ก็โอ้โห โครงสร้างใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการติดตามนะครับ สวยสมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวนะครับ ไม่มีโรคนะครับ รุ่น2 เดือน ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ